เป็นน้ำองุ่น
เป็นน้ำองุ่นเป็นเป็นน้ำองุ่นเข้มข้นใช่ค่ะสกัดมาแล้วไม่มีค่ะ
ที่มีกาก ไม่มีกาก
มันเป็นน้ำ
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าสกัดหรือว่า
อืม
ไอ้นี่มาเป็นน้ำแบบเข้มข้นเหมือนน้ำผลไม้เหนียวๆเลยใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นตัวออสเตรเลียค่ะจะมีเป็นขวดมา
อืม อืม
แต่เราก็มาทำหมักเหมือนกันขั้นตอนเหมือนกัน
อันนี้ ใช่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโรงบรรจุค่ะ ก็คือ ถังทุกถังมันจะมีท่อใช่ไหมคะ ก็ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาก็เป็นถังพักลงตรงนี้ไว้ค่ะ ถังละห้าพันลิตรก็เป็นสองถังห้าพันลิตรแล้วเสร็จแล้วจากถังถังที่พักอะค่ะ
อืม
ก็จะมีต่อท่อเข้ามาในถังตัวข้างบนที่เป็นให้น้ำไวน์บรรจุเข้าเครื่องค่ะ
อืมอืม
ตรงนี้ก็จะเป็นสายพานที่ส่งขวดเข้าไปนะคะ อยู่ข้างหลัง พนักงานก็หยิบขวดใส่เข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะล้างอัตโนมัติค่ะ เครื่องแรกที่เห็นก็จะเป็นเครื่องล้าง เครื่องล้างขวดแล้วเสร็จแล้วทีนี้มันจะแบ่งเป็นช่องช่องตรงไปกับช่องเลี้ยวขวา
อืม
ถ้าช่องเลี้ยวขวาเนี้ยคือจะเป็นไวน์ปกติที่ไม่มีแก๊ส หรือเป็นพวกน้ำผลไม้หรืออะไรก็บรรจุได้ค่ะ แล้วก็มีปิดจุกไม้เคาะหรือปิดฝาเกลียวผ่านลมร้อนออกมาฝั่งนี้
อืม
ก็จะมาฉลากค่ะ ก็คือตรงนั้นอาจจะปลอดเชื้อถ้าจากตรงนี้เข้าไปนะคะ ก็จะมีคนคุมเครื่องแค่คนหรือสองคนค่ะ ส่วนมากฝั่งนี้พนักงานก็จะมาอยู่ข้างนอกมากกว่า
อืม
คอยคอยเช็คดูคุณภาพค่ะ
อืม อืม
ถ้าเป็นฝั่งตรงไปตัวนั้นเครื่องบรรจุจะมาจากอิตาลีค่ะ เป็นเครื่องบรรจุ sparkling เพราะว่าการบรรจุ
อืม
sparkling อ่ะต้องพยายามอย่าให้แก๊สออกเยอะ
อื
ก็คือจะต้องเป็นหัวบรรจุพิเศษค่ะ
ม อืม
ของบรรจุพิเศษเลื่อนเข้าไปก็จะมีที่ปิดจุก ปิดจุกแบบจุกให้มันเป็นหัวเห็ด ใส่ลวด ใส่ cap foil เป็นด้านหลังมาค่ะ แล้วก็วนกลับเข้าสายพานเดิม แล้วก็ออกมาตรงนี้เหมือนกัน ใช่
อืม เอ่อแต่แต่ละรอบแต่ละรอบที่ที่ที่
มีค่ะ
ที่เข้าเข้ามาทำลายผลิตอะค่ะมาเอ่อกี่กี่คือสัปดาห์หนึ่งกี่ครั้งหรือว่าเดือนหนึ่งกี่ครั้งที่จะมาบรรจุ
แล้วแต่ออเดอร์ยอดขายค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ผลิตบ่อย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ผลิตทิ้งไว้เยอะ ถ้าผลิตปุ๊บ วันไหนที่ผลิตต้องเสียภาษีทันที
อืมอ๋อ ก็คือคือถ้าถ้าบรรจุลงขวดนี่คือต้องออเดอร์มาก็บรรจุ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงเราบ่มไว้อยู่ในอันนั้นอยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าภาษีที่นี่มันมีเป็นองุ่นนะคะ เพราะองุ่นภาษีองุ่นมันก็จะเด้งขึ้นมาไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อเช้า
อืมอืม อืมอืม
ไวน์ไวน์ไวน์ผลไม้สองร้อยบาทมันแค่สามสามสิบหกสามสิบเจ็ดบาทต่อขวดนะ
<laughs> ไฟท้องถิ่น อืม อันนั้นแบบสุราแช่เนาะ
ใช่ ถ้าเป็นไวน์องุ่นผสมองุ่นขวดละร้อยกว่าบาทค่ะ
อืม อืมหมายถึงภาษี
ภาษีอะนะใช่ แล้วเราบรรจุทีบรรจุทีหมื่นลิตรอย่างเงี้ยค่ะ เสียภาษีเป็นแสนเลย
อืม
เขานับเป็นขวดใช่ไหมนับ
อ๋อ
ค่ะ
ขวด
นับเป็นลิตรนะนับเป็น
ใช่ นับเป็นขวดค่ะ
ขวดอ๋อ
โหเป็นแสนเหมือนกันนะ
เขาต้องหัวขวดที่ติดแบบร้อยร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ไหมคะ
ร้อยกว่าบาทค่ะบางบางถ้าเป็นไวน์องุ่นไปองุ่นล้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เสียภาษีครั้งนึงเป็นล้านอ่ะ
อื อืม
ถ้าเป็นโรงงานผลิตใหญ่ๆพวกเบียร์ช้างหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเขาผลิตวันหนึ่งเยอะมากเราจะทำยังไงอ่ะ
อืม อืม
เราสังเกตไหมว่าพวกขวดเบียร์ช้างพวกเบียร์กระป๋องอ่ะทำไมเขาไม่มีสแตมป์ติดอยู่
อืมอืมอืม
มันไม่มีเพราะว่า เขาเออเขาสั่งเครื่องจากสรรพสามิตค่ะหรือที่รับรองอ่ะเป็นเครื่องนับขวด
อืม
หลังจากผลิตออกมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
นับ
มันจะผ่านเครื่องเป็นเซ็นเซอร์ก็นับนับนับ
อ่าอ่า
กดกดเลยอืม
นับนับ แล้วเสร็จแล้ว สรรพสามิตก็จะมีคนนั่งเฝ้าอยู่ค่ะดูว่ามัน
อืม
นั่งที่โรงงานเลยเหรอ่ะนี่
ตรงไหมหรือว่าถ้าสมมติไม่ตรงหรือถ้าผ่านเครื่องไปแล้วมัน ฉลากเบี้ยวฝาไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็จะคัดออกเพื่อให้พนักงานสรรพสามิตเจ้าหน้าที่อ่ะ ดูว่าโอเคเสียจริงเขาก็หักภาษีตรงนั้นออกไปเพราะฉะนั้นในพวกโรงงานใหญ่ๆค่ะเราจะไม่เห็นเขาติดสแตมป์เพราะว่ามันจะมีเครื่อง
อืม
เครื่องน้
สัมภาสานมิตร
เครื่องนับอยู่
สัมภาสานมิตรก็คือ
ใช่
ต้องไปกินนอนอยู่นั่นนะ
ไปอยู่ที่โรงแรมเออไปอยู่ที่โรงโรงงานเลย
ไปอยู่โรงโรงงานเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ไปควบคุม
โอ้ไอคนนี้นี่ดีจริง
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่เยอะเราคงไม่
<laughs>
เขาต้องมาไหมไม่ต้องมาเราต้อง
มาเช็คค่ะ
เขามาไหม
เหมือนกัน
มาเช็ค
ของเราเขาก็มา
วันที่เรา
ทุกทุกโรงงานค่ะจะมีสรรพสามิตเจ้าหน้าที่ประจำอยู่
เหมือนกัน อืม อ๋อเขาก็จะมาแต่ว่าถ้า
วันที่เราแพ็คเราก็ต้องบอก
ตรวจเช็ค
ถ้าช่วงที่เขาเข้าอย่างนี้เขามีบอกเราไหมหรือว่าเขามาสุ่มมาอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ใช่ค่ะ เขาก็มาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแต่แต่ถ้าเขาจะเข้าเขาก็ต้องแจ้งเราก่อนอืม
ใช่
เหมือนถ้าเราจะบรรจุเราก็ต้องบอกเขา
ต้องแจ้งเขาไหมอ๋ออืม
ใช่ต้องแจ้งค่ะไม่งั้นผิดกฎหมายค่ะมันจุปุ๊บต้องเสียภาษีเลย
อื ม
เขาก็ต้องมายืนนับขวดเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่ของเราไม่ได้ผลิตเยอะขนาดนั้นก็
ว่า
อืม
ติดมือเอา
แต่ว่าคืออย่างลักษณะโรงงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยในประเทศไทยเยอะไหมคะ
ไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าการลงทุนเครื่องนับเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นล้านอยู่ค่ะ
เนาะเพราะว่าคิดว่า ไม่น่าจะใช่มัน เออมันน่าจะไม่ค่อยเยอะอะโรงงานที่แบบใหญ่ๆขนาดนี้
แล้วมันเป็นเครื่องแบบพอเป็นเครื่องจักรแล้วอะถ้ามันใช้ใช้หยุดหยุดใช้ใช้หยุดหยุดแล้วมันจะมีปัญหาค่ะ
อืม อืมอืม
มันเป็นเหมาะสำหรับการแบบรันติดกันหลายๆหลายๆชั่วโมง
มี มีแบบว่าที่เขามาจ้าง โอ อี เอ็ม เราไหมคะ
มีค่ะแต่
เยอะไหม
ไม่เยอะเพราะว่ามันติดเรื่อง
เรื่องขออนุญาต
เรื่อง ขออนุญาตแล้วก็เรื่องไวน์ถ้าสมมติว่าเขาอยากได้รสชาติไวน์แบบนี้แบบนี้คือเขาก็ต้องมัดจำเราก่อนเพื่อให้เรามั่นใจว่าเขาจะไม่ทิ้งเราใช่ไหมเพราะว่ามันต้องมีการลงทุนพวกวัตถุดิบอะไรเงี้ย
ควบคุมอะ อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ก็คือส่วนมากเขาจะติดเรื่องเงินมัดจำเนี่ยค่ะ
อ๋อแต่แต่แต่ก็มีอยู่ใช่ไหมคะที่เขามาจ้างเราผลิต
มีค่ะ หรือไม่จะเป็นไวน์ของเราที่มีอยู่แล้วก็ได้แต่ว่าเป็นฉลากอะไรของเขาแต่ว่า
อืม อืม
พอเปลี่ยนฉลากปุ๊บ
ก็ต้องไปขออีก
ขอเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ทันทีมันก็จะมีขั้นตอนยุ่งยากหน่อยตอนแรกก็คือขออนุญาตผลิตไวน์ตัวนี้ต้องส่งสูตรไปตรวจพอตรวจสูตรผ่านแล้วก็ต้องเป็นฉลากพอฉลากผ่านแล้วก็ต้องบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ผ่านแล้วมันถึงจะเป็นแบบ
อืม อืม อืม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  อืม
ขั้นตอนอย่างนี้ได้จะยุ่งยากหน่อย
อืมก็ใช้ใช้นั่นเลยค่ะ